สวัสดีครับ ผมวิลลี่แมคอินทอชครับ และผมยอมรับครับว่าการเข้าครัวทำอาหารนั้น เป็นเรื่องยากสำหรับผู้ชายอย่างผม ต่อจากนี้ไปจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ตั้งแต่ผมได้เจอกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าจากแบรนด์ DENPA ครับ
เตาแม่เหล็กไฟฟ้า DENPA ช่วยทำให้การเข้าครัวของคุณสะดวกขึ้นใช้งานสะดวกเพียงกดปุ่มด้วยดีไซน์ที่สวยหรูดูทันสมัยน่าใช้งานจะวางมุมไหนของครัวก็สวยแผ่นหน้าเตาทำจากเซรามิกและใช้งานง่ายด้วยเมนูภาษาไทยที่เข้าใจง่ายให้คุณเลือกเมนูที่คุณต้องการเพียงแค่กดซึ่งก็มีเมนูให้เลือกหลากหลายไม่ว่าคุณจะอยากต้มซุปทำแกงจืด หรือทำสุกี้กินเองที่บ้าน จะทอดอาหารให้กรอบน่ารับประทานแบบนี้ก็ได้ ปิ้งย่างสเต็กก็ได้ นึ่งหรือต้มก็ง่ายๆ เมนูโจ๊กก็ทำได้ อุ่นนมก็ทำได้ครับและมีจอแสดงผลอุณหภูมิด้วยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการตั้งแต่ หกสิบถึงสองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสและยังสามารถตั้งเวลาทำอาหารได้ เช็ดทำความสะอาดก็ง่ายแค่เช็ด
และสินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี
พิเศษสุด เซ็ตเตาแม่เหล็กไฟฟ้า DENPA Induction Cooker รุ่น สิบเอ็ด เค จำนวน หนึ่ง เครื่อง พร้อมเซ็ตของแถม เซ็ตหม้อมีหูฝาแก้วทรงสูง ห้า ใบ ห้า ขนาด กระทะ Non stick DENPA ขนาด สามสิบสอง เซนติเมตร หนึ่ง ใบ หม้อสแตนเลสชาบู หนึ่ง ใบ ชุดกระบวยและตะหลิว รวม สอง ชิ้น อีก หนึ่ง ชุดปกติ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท แต่พิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สั่งเลยตอนนี้โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้าช้อปปิ้ง ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์